เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปเก้าเก้าแปด
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมตู้เย็นตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นตู้เย็นยี่ห้อ AJ นะ AJ รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่น รุ่น ดูนะ AJ นะ ตู้เย็นหนึ่งประตูนะ รุ่น อาร์ อี ขีดห้าศูนย์ ซี นะอ่าความจุ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลิตรอ่านะ โอ้โห จุตั้ง สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลิตรนั่นนะ แหมขนาดกระทัดรัดดีจังเลยนะนี่นะ ดูสินะ เป็นตู้เย็นเล็กๆ <laughs> นะ กระทัดรัดดีจังเลย ขนาดจิ๋วนะ อาการเจ้าของบอกว่าไฟมันก็เข้าปกตินะ แต่เก็บความเย็นไม่อยู่นะ เก็บความเย็นไม่อยู่นี่นะ ภายในนะ ภายในเป็นอย่างนี้นี่ แสดงว่าเขาไม่ได้ใช้นานแล้วเนี่ยนะ เก็บความเย็นไม่อยู่นะ เราก็มาดูสาเหตุว่าทำไมตู้เย็นถึงเก็บความเย็นไม่อยู่นะ เนี่ยรู้สึกยางจะแข็งนะ เนี่ยยางตู้เย็นเนี่ยนะ เนี่ยรู้สึกมันไม่นิ่มเลยมันแข็งเนี่ย แข็งกระโดกกระเดกเลยนะเขาเรียกยางมันด้านมันตายนะ ยางมันตายนะ เนี่ยปิดไม่สนิทเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยร่องมันห่างเนี่ยนะ เนี่ยมันปิดไม่สนิทนะ ปิดไม่สนิทปกติแล้วเนี่ยยางจะต้องปิดไปอย่างนี้เลยนะ เนี่ยนะ ให้ชิดขอบเลยนะ เนี่ยนะยางนะ ยางขอบตู้เย็นเนี่ยนะ มันต้องไปไปชนนะ แนบสนิท
แนบสนิทกับเนี่ยขอบขอบตู้เย็นนี่เลยนะ แต่นี่เราปิดแล้วมันไม่สนิทเห็นไหม เนี่ย มันห่างเห็นไหมเนี่ยมันเป็นร่องห่าง มันก็เก็บความเย็นไม่อยู่นะเก็บความเย็นไม่อยู่จะต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนขอบยางตู้เย็นนี่ใหม่นะเพราะอันนี้มันยางมันตายแล้วใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนนะทำการเปลี่ยน เดี๋ยวเราก็จะ วัดยางก่อนนะยางขอบตู้เย็นเนี่ยนะวัดเพื่อที่จะสั่งตัดนะ วัดเพื่อให้เรารู้ว่ากว้างเท่าไหร่นะ กว้างเท่าไหร่แล้วก็ความสูงนี้เท่าไหร่นะเพื่อเราจะได้ตัดตัดไซส์ได้ถูกนะ นะตัดไซส์ได้ถูกนะวิธีวัดนะวิธีวัดเดี๋ยวช่างทวีปจะวัดให้ดูนะ เอาสายตลับเมตรเนี่ยนะ สายตลับเมตรเนี่ยคล้องไปที่นี่เลยนะนี่นะที่หัวมุมนะ ที่หัวมุมตู้เย็นนี่เลยนะเราจะวัดความกว้างนะ วัดความกว้างเนี่ยคล้องไปเลยนะเนี่ยนะ คล้องไปเลยที่หัวมุมยางเนี่ยเนี่ยของเดิมเขาเนี่ยนะ เนี่ยนะคล้องไปนะคล้องไป นี่นะนี่มาถึงขอบขอบมุมด้านนี้นี่เห็นไหม ขอบมุมด้านนี้นี่กว้างเท่าไหร่ดูสิ สี่สิบสองครึ่งเห็นไหม เซนนะ สี่สิบสองจุดห้าเซนนะด้านนี้นะเห็นไหมสี่สิบสองจุดห้าเซนอันนี้ความกว้างนะ นะวัดความสูงก็เหมือนกันนะเนี่ยนะความสูงของประตูตู้เย็นเนี่ยนะเนี่ยความสูงนะจากมุมนี้นะมุมบนนะ จากมุมบนลงไปมุมล่างนี่นี่นี่ความสูงนะแล้วก็เอาตลับเมตรเนี่ยนะสายวัดตลับเมตรเนี่ยนะคล้องไปเลยนะเนี่ย คล้องไปที่มุมบนมุมด้านล่างนี่เลยนะคล้องไปที่มุมด้านล่างนี่เลยด้านล่างประตูเนี่ยนะ เนี่ยนะแล้วก็เอาขึ้นไป สี่สิบสี่เซนเห็นไหมเนี่ย นะความสูงสี่สิบสี่เซน นะ นะเราก็รู้ความกว้างนะเราก็รู้ความกว้างแล้วก็ความสูงของขอบยางตู้เย็นแล้วนะยางตู้เย็นแล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะต้องดูข้างในเต้เนี่ยดูด้านหลังนะดูด้านหลังยางเต้มันเป็นแบบไหนนะมันเป็นแบบไหนแล้วง้างออกมาเลยนะเนี่ยนะ ง้างออกมาเลยเนี่ย เนี่ยนะ ง้างมาเลยอ๋อมันเป็นแบบกดลงร่องนะ มันเป็นแบบกดลงร่องนะบางรุ่นเขาใช้น็อตยึดนะ บางบางรุ่นเนี่ยเขาใช้น็อตยึดเพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งทำเราก็ต้องแหวกข้างหลังให้เขาดูด้วยว่ามันเป็นแบบไหนนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตัดนะตัดมาให้เราผิดนะรุ่นนี้เป็นแบบรุ่นยัดลงร่องนะมันจะมีร่องยัดนะ เป็นเป็นร่องเป็นร่องนะยัดลงร่องโอเคนะ นะเดี๋ยวเราก็ไปสั่งตัดได้เลยนะเนี่ยนะเราก็ นะแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาเห็นอย่างนี้นะแล้วเราก็สั่งตัดได้เลยนะเดี๋ยวช่างทวีปสั่งตัดก่อนนะเสร็จแล้วเราค่อยมาใส่กันนะ
เอาละนะช่างทวีปก็ได้เบิกขอบยางตู้เย็นมาใหม่แล้วนะ นะ ช่างทวีปได้เบิกมาใหม่แล้วนะ ขอบยางอันใหม่นะ ขอบยางอันใหม่เราเบิกมาแล้วโอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะแทนอันเก่านะ นะ เนี่ยนะดึงออกได้เลยนะดึงออกได้เลย นะ อืมออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว นะสกปรกนะสกปรกเดี๋ยวเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะเช็ดทำความสะอาดก่อนนะก่อนที่จะใส่ยางอันใหม่เข้าไปนะทำความสะอาดก่อนนะ นะในร่องนี้นะ ในร่องนี้นะเดี๋ยวเราก็จะใช้ไขควงปากแบนนะเนี่ยนะ ไขควงปากแบนนะ แหย่เข้าไปนะเนี่ยนะ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็ใส่ยางไปเลยนะใส่ยางไปเลย เอาละนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะเนี่ยนะเราจะใส่ไปเลยนะเนี่ยนะเริ่มตั้งเริ่มตั้งแต่มุมใดมุมหนึ่งนะ มุมไหนก็ได้นะ มุมไหนก็ได้แต่ช่างทวีปถนัดมุมซ้ายก่อนนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใส่มุมซ้ายก่อนนะ เนี่ยนะใส่ตั้งมุมนี้ก่อนนะใส่เข้าไปในมุมก่อนนะ มันจะมีลูกศรอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่นะเอาลูกศรนี่กดเข้าไปในร่องเลยนะ กดเข้าไปในร่องเนี่ยนะกดเข้าไปในร่องนะกดเข้าไปเลยนะกดเข้าไปเลย เนี่ยนะพอเข้าร่องแล้วเราก็ไล่ไป นะไล่มานะไล่มาไล่มา กดเข้าไปเลยนะให้มันเข้าไปในร่องนะกดแรงๆเลยนะ นะข้างนี้นะกด เนี่ยนะ กดเข้าไป อืม นะกดเข้าไปให้แน่นเลยนะให้แน่นเลย นะกดเข้าไปให้แน่นเลยนะนี่แน่นแล้วนะแน่นแล้ว นะ แน่นแล้วนะแน่นแล้วแน่นแล้ว เอาละนะ เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่นะ ใส่เสร็จแล้วนี่นะ นะ ใส่เสร็จแล้วใส่เสร็จแล้วนะเรียบร้อยนะเรียบร้อยเรียบร้อยนะ เรียบร้อยลองปิดสิ อืม นะ แนบสนิทเลยนะนี่นะ โอเคไหม แนบสนิทเลยแนบสนิทเลยนะ แนบสนิทเลยนี่นะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำร้อนนะ น้ำเดือดนะเดี๋ยวเราก็ใช้จะใช้น้ำร้อนนะราดนะเพื่อให้ยางมันพองนะ เพื่อให้ยางมันพองเนี่ยแล้วยางเนี่ยนะ ยางมันพองนะเนี่ยพอยางพองก็จะไปแนบสนิทนะมันก็จะไปแนบสนิทกับขอบขอบประตูตู้เย็นนี่นะขอบตู้เย็นนะเดี๋ยวช่างทวีปขอเวลาไปต้มน้ำร้อนก่อนนะ ต้มต้มน้ำร้อนมาราดยางก่อนนะคอยสักครู่ ระวังนะมันร้อนนะ มันร้อนนะ ระวังมือนะมันร้อนนะ นะ ยิ่งร้อนยิ่งดีนะยิ่งร้อนยิ่งดี เอาละนะ ด้านข้างนะด้านข้าง ราดทุกด้านเลยนะราดทุกด้านเลย นะเดี๋ยวช่างทวีปจะตะแคงตู้เย็นหน่อยนะตะแคงตู้เย็นนะ เดี๋ยวจะตะแคงตู้เย็นนะตะแคงตู้เย็นจะได้ลาดยางที่อยู่ขอบล่างนะ เอาละนะ นะเราจะเห็นว่าขอบยางนี่มันแนบสนิทกับ ขอบตู้เย็นแล้วนะเนี่ยนะเห็นไหมขอบยางนะขอบยางแนบสนิทแล้วนะแนบสนิทแล้วนะ แนบสนิทกับตู้เย็นเลยโอเคนะ เดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้เทปกาวนะเทปกาวแปะนะเพื่อให้มันยึดแน่นให้อยู่กับที่นะ สักหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะ นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้เทปกาวเนี่ยนะแปะไปเลยนะ เนี่ยนะแปะไปนะ จะได้แน่นนะเทปกาวแปะ โอเคนะสามด้านนะด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะด้านนี้ เอา นะแปะไว้นะเดี๋ยวด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะด้านนี้อีกด้านหนึ่ง นะ แปะไปนะ เอาละ เอาละ นะ เอาแค่สามด้านก็พอนะ โอเคนะต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปเลยนะปิดไว้เงี้ยนะ เสียบปลั๊กนะเสียบปลั๊กป้อนไฟเข้าไปทิ้งไว้สัก อ่าสองชั่วโมงนะ หลังจากสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะดูดดีไหมนะว่าประตูเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะที่เราเปลี่ยนยางไปนะโอเคนะเดี๋ยวสองชั่วโมงมาเจอกันนะเดี๋ยวช่างทวีปเสียบปลั๊กก่อนนะ เอานะเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วนะตู้เย็นทำงานแล้วนะ ตู้เย็นทำงานแล้วได้ยินเสียงไหม อ่าคอมสั่นนะ โอเค นะ โอเคนะเดี๋ยวสองชั่วโมงมาเจอกันนะ โอเคนะนี่ก็ได้เวลาแล้วนะเดี๋ยวช่างทวีปจะลองเปิดดูนะโอ้ร้อนนะด้านข้างนี่ร้อนนะถือว่าตู้เย็นอันนี้นะ ระบบก็ยังดีอยู่นะเนี่ยร้อนนะด้านข้างจะต้องร้อนนะ ข้างนี้ล่ะ อ่าข้างนี้ก็ร้อนนะโอเคนะระบบก็ยังดีนะระบบระบายความร้อนของคอมเขาก็โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปจะลองแกะดูนะ นะแกะสติ๊กเกอร์เด้แกะสติ๊กเกอร์นะได้เวลาได้เวลานะ ลองแกะสติ๊กเกอร์สิเอาละนะแกะสติ๊กเกอร์แล้วนะลองดูสิ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะ จะเย็นไหมจะเก็บความเย็นอยู่ไหมนะ นะ อ้าวตรงนี้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะเราติดไว้สามอันนะติดไว้สามอัน เอาละ นะ ลองเปิดดูซินะ โอ้ นะเนี่ย เปิดถ้าไม่ออกเลยนะดูดดีจังเลยนะนะของใหม่นะมันก็ดูดดีอย่างเงี้ยนะนี่นี่นี่เห็นไหมไม่ออกเลยเอ้า อือหือ อือหือแน่นไปครับเปล่าแน่นมากเลยนะมันดูดดีจังนะ อือหือนี่ แน่นอุ้ยโอ้โหเห็นไหมเย็นนะเย็นเจี๊ยบเลยนี่เห็นไหมเกาะเป็นไอเลยนะขาวเลยนะเกาะเป็นไอเลยโอเคนะ ตู้เย็นก็ยังใช้ได้อยู่นะ นะเกาะเป็นไอขาวเลยไหมเนี่ยนะ ช่องฟีดอันนี้ช่องฟีดช่องฟีดนะ โอเคนะใช้ได้ใช้ได้โอ้ยางก็แน่นสนิทดีนะ แน่นสนิทดีนะ โอเคนะ ตู้เย็นนะก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะขอบคุณมากครับ กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ